สวัสดีครับผมสวัสดีครับชัดไหม <laughs> ไลฟ์ TikTok แป๊บเดียวไปซะแล้วโอ้ยปวดหัวว่ะนะก็เดี๋ยวบอลสดรอลัคกี้ไมล์นะพี่ศูนย์เจ็ดห้ามาเมื่อไหร่ค่อยหวดกันสำหรับลัคกี้ไมล์สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับอาจารย์สุดหล่อสวัสดีครับพี่พี่แบงค์เออพี่แบงค์ทอยพี่บูมแบงค์ทอยอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็สวัสดีครับพี่ชายวันนี้ก็ไลฟ์สด TikTok ไปแล้วเมื่อกี้ได้สามนาทีครับยังไม่ได้พูดอะไรเลยแค่สวัสดีเฉยๆไปสวรรค์ซะแล้วโอ้ยตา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 ยผมต้องทำยังไงวะสวัสดีพี่สมยงครับสวัสดีครับเราเอา YouTube ก็ได้สิบห้าคนดูตอนนี้นะก็จะมานั่งวิเคราะห์ไทยลีกให้สักสองคู่สามคู่ก่อนที่จะจากกันไปส่วนพรีเมียร์ลีกสองคู่วันนี้ผมพูดก็ได้นะเอาพรีเมียร์ลีกก่อนเลยไหมล่ะ เออเอาพรีเมียร์ลีกก่อนเลยสวัสดีพี่ลังสีครับสวัสดีครับบอลสดเดี๋ยวรอลัคกี้ไมล์นะพี่ฟุตบอลฮ่องกงดิวิชั่นสองครับลัคกี้ไมล์เจอกับซันไฮอ่าเดี๋ยวรอศูนย์เจ็ดห้าน้ำสวยๆค่อยบุกกันครับแมนยูแพ้อิปสวิชทาวน์ไหมครับสำหรับผมนะพี่ผมไม่ใช่แฟนผมไม่ใช่แฟนแมนยูนะพี่แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้ บอกเลยว่าแมนยูไม่แพ้พี่ตั้งแต่เอริกเทนฮากโดนปลดไปเนี่ย นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เข้าใจคำว่าดูมีชีวิตชีวาไหมพี่มันเล่นดีอะ ช่องไปอีกแล้วเหรอครับใช่ครับพี่อนันต์ไปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าใครมองเหมือนผมหรือเปล่าตั้งแต่เอริกเทนฮาก โดนปลดจากตำแหน่งกุนซือพี่แล้วได้ลุดฟานนิสเตอรอยมาคุมอ่ามาเป็นกุนซือชั่วคราวนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสี่นัดไม่แพ้ใครเลยทีมแมนยูเนี่ยแล้วนักเตะเล่นดูมีชีวิตชีวามีรอยยิ้มมีความสุขในการซ้อมเวลาลงเล่นในสนามไม่ค่อยด่ากันไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยหน้าดึอ่าไม่ค่อยหน้าตึงแต่ก่อนมาคัดแรดฟอร์ดบูโน่เอ่อกรานาโชพวกเนี้ยรัดมุดฮอยลุนอ่าคาเซมิโร่แบบเนี้ยลงสนามแม่งหน้าตึงใส่กันแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันมันไม่ใช่ว่านักเตะมันมันผิดใจกันนะพี่ไม่ใช่นักเตะมันเกลียดกันนะแต่แค่นักเตะมันไม่ชอบระบบการเล่นของเอริกเทนฮากไม่ชอบสไตล์การซ้อมของเอริกเทนฮากคือกูไม่ชอบหน้ามึงอะไอ้โล้น feel นี้เลย หลังตั้งแต่เอริกเทนฮากไปอ่ะรุดฟานนิสเตอรอยเข้ามาคุมทีมอ่ะ นักเตะแมนยูเวลาซ้อมก็มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมีภาพหลุดออกมานั่งคุยกันแบบมีรอยยิ้มอ่ะคาเซมิโร่เดินลงสนามนี่ยิ้มแบบฟันแห้งอ่ะพี่เออก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ บรรยากาศในทีมมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เอริกเทนฮากออกอ่ะ แล้วตอนนี้ได้โค้ชใหม่อย่างอาโมริมซึ่งเป็นลูกพี่คนใหม่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสมมุติว่าพี่เป็นนักเตะแมนยูเนี่ย พี่ได้โค้ชใหม่มาเนี่ย พี่จะทำยังไงแล้วแบบว่าให้ประทับใจโค้ชหนึ่งครับมึงต้องตั้งใจซ้อม อ่ามึงต้องฟังโค้ชแล้วเวลาได้โอกาสลงสนามเนี่ยมึงต้องทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะมัดใจโค้ช มัดใจลูกพี่ใหม่เออให้เขาเชื่อใจมึงไว้ใจมึงได้ลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงผมมองว่าวันนี้นักเตะแมนยูลงเล่นด้วยความกระหายพี่สี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ไม่มีเอริกเทนฮากเนี่ยกดเลสเตอร์มา ห้าสอง เสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง ชนะ พี เอ โอ เค สองศูนย์ ในฟุตบอลอ่ายูโรปาลีกนั่นคือสามแต้มแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้อ่าแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดขย่มเลสเตอร์มา สามศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่ชัยคือบินไวแท้เออไม่รู้เหมือนกันว่ะฟิลนะ แล้วก็ส่วนทางฝั่งอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ครับเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเอาตรงๆนะนัดที่มันชนะเลสเอ้นัดที่มันชนะสเปอร์มา สองหนึ่งอ่ะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยพี่สเปอร์มันโง่เองสเปอร์มันโง่พี่แล้วทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เอาแน่เอานอนไม่ได้ พี่คิดดูดิมึงแพ้ มึงแพ้อิปสวิชแต่มึงชนะแมนซิตี้ มึงชนะแมนยูแต่มึงแพ้อิปสวิชน้องใหม่พี่ว่ามันแปลกไหมเออเอาตรงๆเลยพี่ คู่เนี้ยใครคิดว่าอิปสวิชวันเนี้ยไม่แพ้แมนยูกดหนึ่งใครมองว่าวันนี้แมนยูกดขาดเลยพี่กดสองมา อ่าใครมองว่าวันนี้แมนยูต้อนรับลูกพี่ใหญ่ต้อนรับลูกพี่ใหม่อย่างไงอาโมริมด้วยการเก็บชัยชนะสามแต้มนอกบ้านสวยๆเพื่อลูกพี่ใหม่อ่าใครที่คิดเหมือนผมกดสองมาหน่อยอ่าสวัสดีครับแมนสวัสดีครับพี่ชายพี่แมนสวัสดีครับนะลิเวอร์พูลชนะขาดไหมครับเดี๋ยวผมขอเอาแมนยูให้จบก่อนพี่ชายเดี๋ยวผมไปแมนยูอ่าไอ้ผมขอแมนยูจบก่อนเดี๋ยวไปลิเวอร์พูลอ่าวันนี้มีคนมองอิปสวิชนะสำหรับผมแล้วมองว่าวันนี้มันบังคับชนะแค่ลูกเดียวพี่ไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่หรอกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่การมาเยือนอิปสวิชเอง มันก็ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูหรอกพี่แต่ผมมองว่าไม่น่าจะถึงแพ้แมนยูวันนี้ ไม่กล้าด่า ผีเท่าจานเลยครับแฟนแฟนลิเวอร์พูลไม่กล้าด่าผีเท่าจานเลยครับทำไมผมถึงกล้าด่าทำไมผมถึงกล้าด่าแมนยูเหรอคนที่อยู่ในกลุ่มจะรู้ว่าทำไมผมกล้าด่าแมนยู ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จริงพี่แต่ผมเป็นคนที่ให้แมนยูบ่อยมากอ่า <laughs> ผมเป็นคนที่ให้แมนยูบ่อยมากและผมวิเคราะห์แมนยูทีไรเนี่ยผมจะพูดข้อดีแมนยูตลอดถึงแม้ว่าข้อเสียมันจะเยอะก็จริงแต่ผมไม่เคยด่าแมนยูเลยนอกจากผมด่าเอริกเทนฮากผมไม่เคยด่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่ผมด่าเอริกเทนฮากคนเดียวใครที่เป็นแฟนแมนยูในกลุ่มผมเนี่ยโอ้โหไม่มีใครกล้าด่าผมอะเวลาผมด่าแมนยูอะเออเห็นเห็นด้วยด้วยซ้ำเออถูกใจด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าแม่งมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆเอริกเทนฮากแม่งมึงเป็นโค้ชที่อะไรอีโก้เยอะชิบหาย มึงปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดออก ไอ้เวรมึงก็ไม่มีตัวจบสกอร์ดิทั้งที่ พี่เข้าใจว่าด่าเป๊ปเมื่อคืนไหมครับ ด่าเป๊ปเมื่อคืนอู้เป๊ปไม่กล้าด่าว่ะพี่เราก็ต้องเข้าใจว่าสภาพทีมแมนเชสเตอร์ไอ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงเนี้ยไม่มีโรดรีไม่มีลูเบนดีอาร์ตไม่มีอาคันจี้เนาะมันมันอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยพี่ต้องต้องเข้าใจว่าเออใส่แมนยูสิบก้อนวันนี้ผมชอบแมนยูมากนะพี่บังคับชนะแค่ลูกเดียว ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นแฮนดิแคปที่เฮ้ยทำไมเปิดมาน้อยจังพี่อย่าลืมว่าอิฟสวิตในบ้านพี่ เอออิฟสวิตในบ้านผมมองว่าวันนี้อิฟสวิตก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้หนึ่งแต้มอิฟสวิตไม่มองถึงสามแต้มหรอกการเจอกับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอิฟสวิตมองสามแต้มมันเป็นไปไม่ได้ ผมมองว่าวันนี้อิฟสวิตมองอย่างน้อยหนึ่งแต้ม ขอแค่ไม่แพ้ก็พอขอสักหนึ่งแต้มเก็บแต้มไปเรื่อยๆ แต่ผมมองว่าวันนี้ถ้าจะมาหวังแต้มหนึ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยากครับ ยากพี่วันนี้อาโมริมด้วยโค้ชใหม่เนาะถ้าถามถึงความพร้อมสภาพตัวนักเตะวันนี้อ่านักเตะมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยเอาจริงๆนะพี่ นักเตะมันดีนะพี่ นักเตะมันดีนะแมนยูอ่ะแต่โค้ชคนเก่ามันไม่ดีอ่าวันนี้มีอังเดรโอนาน่าจอห์นนี่อีแวนมัตไทเดลิกลุกชออ่ามัสลาอุยเนาะแดนกลางจะเป็นคอบบี้ไมนูหายจากอาการบาดเจ็บครับวันนี้จับคู่กับมานูเอลอาคันติอ่าอ่าอูกาเต้ขออภัยว่าจะว่าจะบอกว่าจะบอกว่ามานูเอลอาอาอาคันจี้นะเมื่อกี้ <laughs> พูดผิดคอบบี้ไมนูจับคู่กับมานูเอลอูกาเต้ซึ่งฟอร์มดีกับทีมชาติอุรุกวัยด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็จะมีฮาเรนโดกานาโชอามัดเดโลแล้วก็จะเป็นบูโน่แฟนัสหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นทางฝั่งของมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็จะมีตัวสำรองอย่างโจซัวเซิร์กซี่รวมไปถึงรัดมุดฮอยลุนไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่ารัดมุดฮอยลุนเนาะวันนี้แต่ผมมองว่าวันนี้อิฟสวิตนั่นมันมารับอยู่แล้วมันมารับเหนียวเหนียวขอแค่แต้มเดียวก็พอวันนี้มันไม่เปิดหน้าแรกกับแมนยูหรอกเรามาลุ้นแค่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยของอโมริมเนี่ยของรูเบนอโมริมเนี่ย จะใช้แผนไหนเจาะเกมรับของอิฟสวิตแค่นั้นเองพี่ขอแค่มันจบคมๆหนึ่งเม็ดมามาลุ้นแค่เม็ดที่สองเม็ดทิ้งห่างพี่ชายวันนี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอ่าเอาใจแฟนแมนยูเลยวันนี้ไม่ได้เอาใจอย่างเดียวพี่เอาตังค์ด้วยคืนนี้วันอาทิตย์บังคับถอนไปกันต่อตัวที่สองครับเซาท์แฮมป์ตันนักบุญนี่ก็ถ้าเป็นสุภาษิตไทยเนี่ยไม้เบื่อไม้เมาเลยนะเซาท์แฮมป์ตันกับลิเวอร์พูลเนี่ย เออขอใช้คำว่าไม้เบื่อไม้เมานะพี่ลิเวอร์พูลเจอเซาท์แฮมป์ตันทีไรเหนื่อยครับบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยทุกปีพี่ต่อให้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีขนาดไหนก็ช่างเจอเอเวอร์ตันเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มันมันชอบชนะไม่ขาดว่ะพี่แล้วกว่าจะชนะได้นี่แบบว่าโอ้โหลุ้นเหนื่อยครึ่งแรกไม่มีสักเม็ดค่อยมาไหลครึ่งหลังอะไรประมาณนี้ก็คือแบบมันเป็น feel ที่แบบ มันเจอกันทีไรมันสนุกอะพี่มันไม่ค่อยขาดอะมันเหมือนบอลทันกันอะไม่ใช่บอลทันกันหรอกมันบอลแพ้ทางอะงูเหลือมเชือกกล้วยอะพี่ลิเวอร์พูลต่อให้ฟอร์มดีแค่ไหนเนี่ยเจอคู่ปรับอย่างเอเวอร์ตันเจออย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มันจะชอบเป็นเกมตื้อๆตันๆว่ะในยุคของคล็อปนะย้ำว่านั่นคือยุคของเจเก้นคล็อป แต่ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคนั้นไงพี่ อย่างที่ทุกคนเห็นเครื่องจักรเครื่องจักรสีแดงอ่ะ มันติดแล้วว่ะพี่ เออ ถึงแม้ว่าผลงาน ห้า นัดเนี่ยจะมีเสมอกับอาร์เซนอลมาเกมหนึ่งก็จริงพี่แต่เกมที่ชนะไบรตัน สามสอง ในฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ยก็ยังคงติดตา เกมชนะไบรตันในพรีเมียร์ลีก สองหนึ่ง ก็ยังคงติดตา และก็เปิดบ้านชนะเลเวอร์คูเซ่นมา สี่ศูนย์ นัดล่าสุดเนี่ยกดแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าจะชนะได้แค่ สองศูนย์ ก็จริงพี่แต่รูปเกมเนี่ยแอสตันวิลล่าสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลย เนี่ยคือยุคใหม่ของลิเวอร์พูลนี่คือแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตไว้พี่ เออพี่คิดดูดิทำให้ไลอันกาเวนแบกเป็นคนใหม่อะทำให้เคอร์ติสโจนเป็นคนใหม่ทำให้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเกมรับโคตรดีอะคารุมิโตมะเจอกันสองนัดเนี่ยมิโตมะไม่สามารถเลี้ยงผ่านเทนต์ได้เลยแม้แต่เกมเดียว แม้แต่ครั้งเดียวพี่ พี่คิดดูดิ มันทำให้เทนต์เนี่ยเทนต์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุก แล้วก็เปิดบอลอยู่แล้ว ในการเล่น invert full back หุบเข้าไปเล่นตรงกลางมันมันมีคุณสมบัติตรงนั้นอยู่แล้วพี่ แต่สิ่งที่เทนต์ขาดคือเกมรับ พอเทไอพออาร์เนอร์สล็อตมาทำให้เทนต์มีเกมรับที่ดีขึ้นปุ๊บ เทนต์กลายเป็นคนละคนไปเลยพี่ มาดริดตามจีบชิบหาย เห็นไหม นี่คือแท็กติกเล็ก ๆ น้อยๆที่โค้ชเอามาเสริมแล้วมันทำให้นักเตะคนคนหนึ่งเอ้ยมันทำให้นักเตะไอคนหนึ่งอะแม่งมันดึงศักยภาพอ่ามันดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้แบบว่าโคตรมีประสิทธิภาพเว้ยพี่ อย่างไลอันกาเวนแบกเหมือนจะหมดอนาคตอะปีนี้แม่งโคตรเดอะแบกในแดนกลางเลยอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ก็เล่นสบายขึ้น เคอร์ติสโจนก็เล่นดีขึ้น โมฮัมเหม็ดซาร่าใครก็มองว่าแก่ อ่าปีนี้ก็โหสิบประตูสิบแอสซิสต์ไปแล้ว ดาวินนูนเยสถึงแม้ว่าจะไม่มีประตู แต่ก็ยังมีpassion อ่ามีมีการไล่บอลมีลูกขยันหลุยดีอาร์จากแต่ก่อนมีแค่เลี้ยง ปีนี้จบสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตขนมาให้นักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณเจเกนคล็อปด้วยที่หานักเตะชุดนี้มาให้อาร์เนอร์สล็อตได้ปั้นต่อ ส่วนทั้งฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับ ยอมรับเลยว่า ปีนี้ไม่เอาอะไรเลยเออแข่งมาแล้ว สิบเอ็ด นัดมี สี่ แต้ม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็จริงพี่วันนี้เซาท์แฮมป์ตันในบ้านก็จริง แต่พี่ไปดูฟอร์มโดยรวมแล้วมันมันมันสวนทางกันนะพี่ ผมก็แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยแมนซิตี้แพ้สเปอร์ด้วย แล้วพี่คิดว่าอาร์เนอร์สล็อตมันจะไม่เน้นเหรอ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยวันเนี้ยอาร์เนอร์สล็อต rotation ไหมเพราะว่ากลางสัปดาห์เจอกับเรอัลมาดริดพี่ไม่ต้อง rotation หรอกนักเตะลิเวอร์พูลมันกำลังเข้าฝัก เล่นยังไงก็เจ็บยากพี่ มันจะเป็น feel ที่แบบว่ามันอยู่ในช่วง peak ของทุกคนเลยอ่าขนาดคีวินเคเลเฮอร์เนี่ย มีข่าวว่าจะย้ายพออลิซงเบเกอร์เจ็บปุ๊บเขาก็อยู่ยาว แล้วฟอร์มดีด้วย เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็กำลังดี อิโบฮิมาโกนาเต้ยิ่งเล่นยิ่งดี เวอร์จิลฟานไดก็ดี คอสตาสซีมิการ์ดเนี่ย จากจะย้ายทีมเนี่ย เป็นตัวสำรองของเอนดูเลเบอร์สันเนี่ย ปีนี้มันยึดตัวหลักแล้วพี่ เออ ปีนี้มันยึดตัวหลักแล้วเล่นได้เข้ากับระบบของอาร์เนอร์สล็อตด้วย แดนกลางมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไลอันกาเวนแบกรวมไปถึงเคอร์ติสโจนหน้าเป้าวันนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าหลุยดีอาร์ตแล้วก็ดาวินนูนเยสนะผมมองว่าวันนี้ถ้าเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นเกมรับอ่ะถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ทีมไหนที่มาเล่นเกมรับกับลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลเหนื่อย แต่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ทีมไหนเล่นเกมรับคือมึงเล่นรอโดนเลย พี่สังเกตได้จากอิปสวิชทาวน์นัดแรกที่เจอกันลิเวอร์พูลเปิดฤดูกาลนัดแรกเจอกับอิปสวิชวันนั้นอิปสวิชรับเหนียวมาก แต่ต้านความแข็งแกร่งลิเวอร์พูลไม่ไหว แล้วเครื่องจักรมันกำลังทำงานพี่ เครื่องมันกำลังร้อนเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องสวนเลยวันนี้ใครชอบเซาท์แฮมป์ตันกดหนึ่งครับ ใครชอบลิเวอร์พูลกดสองพี่ชายฮะเก้าสิบนาทีวันนี้มองหาผู้ชนะวันนี้ผมมองว่าไม่ลิเวอร์พูลกินขาดว่ะพี่ เออมันมันไม่ rotation รอรอเรอัลมาดริดหรอกพี่ จริง ไม่ไม่ไม่ rotation รอเรอัลมาดริดอะไรขนาดนั้นหรอก อืมวันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลขาดว่ะ แล้วเก็บ clean sheet ได้ด้วย มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องสวน ไม่ใช่ว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วพูดอวยแค่ลิเวอร์พูลนะพี่ เราพูดตามเนื้อผ้าเลย ตามที่เราเห็นตามที่ตาเห็นเลยพี่ว่าลิเวอร์พูลแม่งมันฟอร์มสดขนาดไหนชั่วโมงเนี้ย แล้วตัวนักเตะก็พร้อมใจกันไม่เจ็บด้วยอ่ะอาจจะมีเจ็บเฟเดริโกเคียซ่าดิเอโกโชตาที่เจ็บไปอ่าแล้วก็จะมีอลิซงเบเกอร์ฮาวิเอลเลียตเนาะสี่คนที่เจ็บไป แต่ชุดที่มีอยู่มันก็ยังไว้ใจได้ ใช่ไหมผมพูดถูกไหมพี่ แล้วเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ตัวหลักก็เจ็บเยอะนะพี่ผู้รักษาประตูนี่เจ็บไปถึง สอง คนเลยพี่อารอนแรมเดลเจ็บตัวหลักเลยอารอนแรมเดลเนี่ยเออกาบินบาซูนูก็เจ็บบาซูนูขออภัยอ่าแยนเมดเดเล็กก็เจ็บกองหลังอ่ะกองกลางอย่างวิลเลียมสมอลโบนก็เจ็บอ่ากองหน้าตัวเก่งอย่างลอสจวตก็เจ็บเนี่ยพี่คิดดูดิวันนี้ก็จะใช้เป็นทางฝั่งของอดัมอาร์มสตรองแล้วก็ไอ้คาเมรอนอาร์เซอร์ที่ลงคู่กันในแดนหน้าเนาะกองกลางก็จะเป็นอ่าคายวอลเกอร์ปีเตอร์แล้วก็อดัมลันลาน่าเด็กเก่าลิเวอร์พูลอ่าอีกคนหนึ่งประมาณนี้แต่อดัมลาลาน่ามันแก่แล้วนะผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลยังไงก็ก็ใสว่ะพี่เออมันอาจจะไม่ได้ใสแบบ แปดเก้าศูนย์ หรอกแต่ผมมองว่า สองศูนย์ สามศูนย์ ต้องมีสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้เออแล้วเมื่อวานแมนซิตี้แพ้ด้วยวันนี้อาร์เนอร์สล็อตต้องเน้นเป็นพิเศษเพื่อที่จะทำแต้มทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าซิตี้แม่งสะดุดรอแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะตอนนี้ซิตี้แข่งสิบสองนัดมียี่สิบสามแต้มอืมแข่งสิบสองนัดมียี่สิบสามแต้มสำหรับไอสำหรับแมนซิตี้อ่ะส่วนเชลซีแข่งสิบสองนัดมียี่สิบสองแต้มอาร์เซนอลสิบสองนัดมียี่สิบสองแต้มแล้วก็ไบรตันสิบสองนัดมียี่สิบสองแต้มเนี่ยอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าเนี่ยแต้มเท่ากันอ่าแต้มตามหลังแมนซิตี้แค่แต้มเดียวเองแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัดแต้มทิ้งห่างแมนซิตี้ห้าแต้มแล้วถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็นสามแต้มทิ้งห่างแปดแต้มพี่แล้วมันจะมีช่วงปีใหม่เนี่ยพี่เข้าใจไหมอ่าโปรแกรมนรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือช่วงปีใหม่เว้ยพี่อ่าคือช่วงปีใหม่เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกโปรแกรมอะไรวะพี่โปรแกรมนรกอ่ะที่หิมะตกก็เตะไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับอ่า เอฟ เอ ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ละสองนัดสามนัดนะพี่มันจะมีโปรแกรมนรกอยู่ถ้าช่วงนี้ลิเวอร์พูลพยายามกอบโกยแต้มให้ได้เยอะๆเนี่ยแล้วไปสะดุดในช่วงสัปดาห์นรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสคว้าแชมป์นี่คือการวางแผนของทีมใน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 พรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกทีมจะกลัวที่สุดคือช่วง Boxing Day เออ Boxing Day ขอบคุณมากพี่ชายช่วง Boxing Day นี่ก็คือเป็นช่วงอะไรที่แบบพี่เห็นอาร์เซนอลไหม ปีที่มันได้รองแชมป์อ่ะปีที่อ่าอาร์เซนเวนเกอร์ทำได้รองแชมป์อ่ะพี่เห็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ได้รองแชมป์ไหมที่โดนเลสเตอร์แซงช่วงนั้นอ่ะ เออพี่เห็นอาร์เซนอลในช่วงของอาร์เซนเวนเกอร์ทำปะนำอยู่ดีๆอ่ะช่วงเมซุตโอซิลอเล็กซิสซานเชสพวกนั้นอ่ะ นำอยู่ดีๆนำแปดแต้มเก้าแต้มอ่ะอยู่ดีๆแมนซิตี้แซงเลยในช่วง Boxing Day เนื่องจากนักเตะเจ็บเยอะ อ่าท็อตแนมฮอสเปอร์แต้มนำหกแต้มนำเลสเตอร์ซิตี้หกแต้ม เจอ Boxing Day ไปสองนัดครับเลสเตอร์แซงเลยแล้วคว้าแชมป์ไปในปีนั้นนี่แหละมันคือเขาเรียกว่า ทุกทีมอ่ะมันจะมาวัดกันในช่วง Boxing Day มันจะมาวัดศักยภาพตัวนักเตะแล้วก็การวางแผนของโค้ชว่าจะจัดนักเตะในระบบแบบไหน ถ้าลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้วันนี้ครับหูช่วง Boxing Day ไม่ต้องเป็นต้องกลัวอะไรเลยมันจะนำห่างแปดแต้มเลยพี่เออแล้วก็เก็บนักเตะก็วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันพุธก็บินไปซานติอาโกเบอร์นาบิวไปสเปนไปเจอกับเรอัลมาดริดผมก็ยังมองว่ามาดริดถ้ามาดริดเล่นได้แค่นี้ลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้กลัวพี่ใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะเป็นบอลแพ้ทางกันก็จริงแต่ถ้ามาดริดเล่นได้แค่นี้โดนลิเวอร์พูลนะทำเป็นเล่นไปใช่ไหมใครเป็นแฟนมาดริดแล้วฟังอยู่บ้างผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันพี่แต่เราพูดตามเนื้อผ้าเออไม่ก็ไม่รู้เลยว่ามาดริดคืนนี้เนี่ย จะเอาได้สักแค่ไหนมาดริดวันนี้จะผ่านได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ก็นี่แหละสองตัวพรีเมียร์ลีกพี่ตัวแรกลิเวอร์พูลตัวที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณสำหรับพี่ที่วาหนูเพลงครับสำหรับบอกว่าพี่ Boxing Day นะเออผมก็ลืมพี่ขอบคุณมากๆแต่ผมชอบแม่งชอบเรียกสัปดาห์นรกชิบหายเลยคือแบบยังตาตึงใจผมอยู่เลยพี่ทีมที่กำลังจะได้แชมป์อ่ะกลับกลายเป็นว่าไม่ได้แชมป์เลยอ่ะพอเจอ Boxing Day เข้าไปมีขนหัวลุกอ่ะ <laughs> อ่ะประมาณนั้นไปกันต่อที่ฟุตบอลไทยลีกครับวันนี้ก็หลักๆเลยจะเป็นหนองบัวเจอกับเชียงรายผมขอ check sound ก่อนเลยพี่ ผมจะยังไม่วิเคราะห์แต่ขอ check sound ก่อนใครชอบเจ้าบ้านหนองบัวพิษกดหนึ่งครับใครชอบเชียงรายกดสองพี่ชาย อ่าใครชอบเชียงรายกดสองครับใครชอบหนองบัวพิษกดหนึ่งครับเอ้ยใครชอบหนองบัวพิษกดหนึ่งใครชอบเชียงรายกดสองครับขอ check sound ก่อนเลยไปเรื่อยๆครับเพิ่งจะไลฟ์สดได้สิบเจ็ดนาทีเอง อืม อ่ะประมาณนี้ เอาตรงๆนะพี่ฤดูกาลเนี้ยถ้าถ้าเรามาวัดถึงชื่อชั้นน่ะแน่นอนแหละเป็นทางฝั่งของเชียงรายอ่ะดูดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเชียงรายมันเป็นแชมป์เก่าเออเคยเป็นทีมที่แบบว่าโอ้โหโลดแล่นบนไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจนได้แชมป์แล้วก็ได้แล้วก็คว้าแชมป์เหนือบุรีรัมย์ด้วยอาจจะแต้มเท่ากันแหละแต่ว่า head to head ของเชียงรายดีกว่าเนาะวันนั้นก็ได้แชมป์ไปก็แฟนบอลเนี่ยครับข้างอยู่แล้วแต่ช่วงหลังๆเนี่ย ทางฝั่งของเชียงรายเองมีปัญหาครับอืมหงชนะแน่ครับถ้า ถ้าแพ้พรุ่งนี้ก็ได้อมขี้มาบ้วนใส่หน้าผมเลย <laughs> เออคือเชียงรายตอนนี้มีปัญหาครับทั้งตัวนักเตะที่มีอยู่ก็ตัวหลักๆเก่งๆนี่ปล่อยไปหมดแล้ว ปล่อยไปหมดแล้วเหลือแค่ดาวรุ่งที่จากเชียงใหม่นั่นแหละดันขึ้นมาเพราะว่ามันยุบทีมเชียงใหม่ใช่ไหมก็ดึงนักเตะตรงนั้นแหละขึ้นมาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยแล้วก็ ตอนนี้เชียงรายแต่งตั้งโค้ชใหม่แล้วก็เอานักเตะนี่แหละเออเอานักเตะนี่แหละขึ้นมาเป็นโค้ชพี่อะไรวะแม่งจำชื่อไม่ได้วะเออจำชื่อไม่ได้พี่เออต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้บุกมาเยือนหนองบัวที่ยิ่งเล่นยิ่งดีถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะเสมอกับขอนแก่นมาสามประตูต่อสามก็จริงพี่ในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับแต่ในลีกของพวกเขาผลงานเนี่ยต่อเนื่องนะพี่ชนะราชบุรีมา ห้าสาม ชนะไอ ขอนแก่นมา หกหนึ่ง สองนัดพ่อล่อไปสิบเอ็ดลูกเสียสี่โดยเฉพาะเกมในบ้านครับหนองบัวเป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะที่สุดละ เป็นทีมที่เกมลุกร้อนแรงมากโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำมาเจอกับเชียงรายวันนี้ทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีอยู่แล้วผมมองว่าวันนี้ยังไงก็โห ยังไงวันนี้ขอมองไว้ที่หนองบัวดีกว่าผมมองว่าปลอดภัยที่สุดแหละสำหรับหนองบัววันนี้ผมทุกคนก็ยังคงมองไปไปทางเดียวกันว่าหนองบัววันนี้ดูดีกว่าชัดเจนส่วนอีกคู่หนึ่งสำหรับไทยลีกของผมที่ผมชอบมากวันนี้นะนั่นก็คืออ่านครราชสีมาที่เจอกับ บี จี พี่นี่คือสองคู่ไทยลีกที่ผมเอามาฝากแล้วก็เป็นตัวที่ชอบมากนั่นก็คือหนองบัวพิชยะแล้วก็นครราชสีมาหรือว่าสวาทแคทนั่นเองผมมองว่าวันนี้นครราชสีมาแพ้ไม่ขาด ผมมองว่าเต็มที่แพ้แค่ลูกเดียวเผลอๆจบเสมอได้ด้วยแล้วนครราชสีมาเวลาพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยมักจะทำผลงานออกมาได้ดีด้วยนะปีนี้ผมมองว่าศักยภาพตัวนักเตะของนครราชสีมาก็พร้อมที่จะ โลดแล่นบนไทยลีกอีกต่อ โลดแล่นบนไทยลีกไอ ไปอีกปีเพราะว่าผลงานการเล่นของพวกเขาเนี่ยมี passion มากนะตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าและอยู่เลขตัวเดียวด้วยเป็นน้องใหม่หน้าเก่าเนาะประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วทั้งโค้ชทั้งผู้บริหารแบบนี้ทั้งนักเตะบางส่วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอยู่กับทีมมานานมากตั้งแต่ตกชั้นลงไปก็ยังคงอยู่กับทีมแล้วก็จะมีเทพบอลเดินสายอย่างเจ้าเบคสมเกียรติคุณมีนี่ก็ประสบการณ์ที่ไปเล่นต่างประเทศเนาะในโครงการ Fox Leicester City อ่ะพี่ก็โหก็ไปเล่นถึงอังกฤษมาแล้วอ่ะก็เล่นในไทยลีกก็น่าจะสบายๆแหละประมาณนี้ครับพี่ชายนี่คือสองตัวไทยลีกตัวแรกครับมองไปที่ หนองบัวพิชยะตัวที่สองครับวันนี้มองไปที่นครราชสีมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับส่วนสองคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ครับตัวแรกลิเวอร์พูลตัวที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้คือสี่คู่ที่เราเอามาฝากกันไทยลีกสองคู่ฟังดีๆอีกรอบหนึ่งครับตัวลีกไทยลีกสองคู่ครับวันนี้หนองบัวพิชแล้วก็นครราชสีมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสี่คู่ที่เราเอามาฝากกันฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยละกันหรือใครอยากเข้ามาสนุกในบ้านเขียวก็ไปหน้าโปรไฟล์ไอ้หน้าโปรไฟล์ช่อง YouTube ผมได้อ่ากดเข้าไปในหน้าช่องอ่ะมันจะมีทางเข้าให้อยู่ก็เข้าไปเจอกันได้ประมาณนั้นหรือใครที่แบบว่ายังไม่สนใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ก่อนก็ยังดีนะเวลาผมขึ้นไลฟ์สดผมลงคลิปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนของพวกพี่ๆจะได้เข้ามาพูดคุยกันจะได้มาสนุกกันครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนแหละที่ support ผมทุกช่องทางวันนี้ผมไลฟ์สด YouTube คนดูผมแปดสิบผมโคตรดีใจเลยขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับดูบอลให้สนุกเองรวยๆปังๆทุกท่านครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวไปโน้ตรอบดึกให้ตัว วี ไอ พี วันนี้ขอสดชื่นสี่วันติดก็แล้วกันจัดไปครับ